สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมวันนี้นะครับผมจะเป็นเหมือนดั่งซานตาคลอสมาแจกตั๋วกาชาให้ลูกกิลนะฮะณตรงนี้นะครับมันมีเหรียญอะไรเนี่ยมาใหม่นะครับ ทั้งกิลนะ คือเราช่วยกันตี raid ตี war บ่อยๆนะครับแล้วเหรียญตรงเนี้ยมันจะสะสมมา ให้หัวหน้ากิลเนี่ย ทำการเลือกซื้อนะครับ เลือกแลกกันแหละ เดี๋ยวผมจะแลกจุดนี้ฮะ ตั๋วกาชาแลกด้วย 30,000 เหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญอะไรนี่เหรียญกิล อ่านว่าเหรียญกิลเลยนะครับผมไอ้เขียวๆนี่เรียกว่าระดับการสนับสนุนโอเค เหรียญกิลนะครับมีอยู่ 30,000 ผมจะแลกตรงนี้นะครับ ตั๋วกาชามี10ใบ11ใบ12ใบนะฮะ มันอาจจะสุ่มนะผมก็ยังไม่เคยแลกนี่คือครั้งแรกนะครับในการแลกนะฮะ 30,000 เหรียญกิลแลกไปเลยครับ บึ้บ การจะซื้อตรงนี้ได้ก็ให้หัวกิลหรือว่ารองกิลก็ได้นะครับในการซื้อนะครับเหรียญกิลผมก็จะหายไป แล้วนะฮะ กดออกมา ดูซิว่า นายศิลปะซื้อแล้วสมาชิกกิลทั้งหมดจะได้รับสิทธิพิเศษ ได้1ถุงนะครับนายศิลปะซื้อแล้วน่าจะเป็นข้อความตรงเนี้ยครับ แจกไปให้ที่ลูกกิลทุกท่านเลยนะครับผม ลูกกิลทุกคนนะฮะ โอเคมีอยู่49คน กดรับเราต้องช่วยเหลือเพื่อนแล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับตี raid อะตี raid นะตี raid สักครั้งสองครั้งก่อนนะ ต้องทำภารกิจอย่างนี้ทุกวันนะครับ raid ก็ตี war ก็ต้องตีนะครับ แล้วมันก็จะสะสมเหรียญเมื่อกี้เหรียญกิลอ่ะ แล้วพอ เยอะๆเข้าถึง 30,000 ผมก็จะแลกแจกลูกกิล ทุกท่านเลยนะฮะ เดี๋ยวผมตี raid รอบนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะออกไปดูไอ้ ที่เราแลกมากระเป๋าตั๋วกาชานะว่าผมจะได้กี่ใบ เดี๋ยวไปดูกัน บอส จะดับไหม7เปอร์โอเคครับเรียบร้อย 0% เหลือเวลาอีก4นาทีไอ้4วินาที อ่ะบอสดับไปแล้ว1เนี่ยพยายามตี raid ตี war บ่อยๆนะครับช่วยสมาชิกกิล ตีด้วยนะฮะ ทุกท่านเลยนะครับมันเป็นแบบใหม่ไงระบบใหม่ต้องช่วยเหลือกันนะครับมันจะได้เหรียญเยอะนั่นเองเดี๋ยวผมกดรับก่อนเนี่ยมันก็จะสะสมเหรียญไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ไปออกไปดูที่กล่องของขวัญนะครับผม ดูนะ กิลอาร์ต20 20นะครับ กดไปครับผม ในถุงนี้จะมีอะไร ขอแคปไว้หน่อยละกัน ก็มาดิครับ ไปเว้ย12 ใบ อันนี้น่าจะได้เยอะที่สุดแล้วใช่ไหมมี10ใบ11ใบ12ใบแล้วผมได้เยอะที่สุดด้วย12ใบครับผม แจม เอาละ เมื่อเราได้ตั๋วกาชามา เราก็หยอดดิ รออะไรอะใช่ไหม ไอตัวโคลอมโบนะครับไอตัวหัวขาวอะ กินโทคิ ตัวเนี้ยผมอยากได้มากเพราะว่ามันมี buff วิ่งด้วยนะครับผม เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ 180% โอ้โหสุดตึงครับ มี stun ศัตรูด้วย7วิ เปิดเลยนะฮะมีตั๋วอยู่19ใบ น้อยนิดมาก หยอดไป เอาละ เอาเว้ย บุ๊บ กบบิน เรามีแล้วนี่ ไปต่อฮะ ตั๋วกาชาแลกมาได้12ใบ มันจะเป็นยังไง มีอยู่ของเดิมมีอยู่เปิดได้อีกรอบนึง รอบนี้ต้องเข้าแล้วล่ะหัวขาว เอาจริง เกลือเหลือเกิน คนจะเกลือมันยังไงก็เกลือเปิดยังไงก็เกลือพี่อาร์ต <laughs> พอก่อนโอ้โห มีตั๋วเท่าไหร่ผมก็หยอดหมดแล้วเนี่ยแต่มันไม่เข้านะครับผม ก็ ตั๋วก็แจกไปแล้วด้วยดิ อดนะครับสรุปอดนะฮะ ไม่เป็นไรเว้ย เราเนี่ย ต้องแลกกบชมพูแล้วกัน มันเป็นขึ้นเดือนใหม่ครับเข้าที่จุดแลกเปลี่ยนแล้วก็มาที่ตรงนี้นี่กิว ผมจะแลกกบชมพูนะครับเดือนละ1ตัว กดไป ปิดการขายเดือนละ1ตัวนะครับ ส่วนไอ้เมื่อกี้ที่เราแลกไปนะครับกระเป๋าตั๋วกาชานะครับก็แลกได้ เดือนละ1ถุงนั่นเองนะครับผม เดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่ เหมือนกบเลยกบชมพูก็เหมือนกัน เดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่ ไปห้องหลอมดีกว่า ห้องหลอม แลกกบชมพูเหมือนเดิมในการที่เราเข้ามาในห้องหลอมนะมันมีโอกาสได้โบนัสด้วยนะ แต่โอกาสได้ยากมาก ผมมีลีโอนาร์ดโซนอยู่ 5,200 ค่อนข้างเยอะนะฮะ แลกกบชมพูไปก่อน1ตัวครับ บึบบับหลอมสำเร็จนะเดี๋ยวกดคลิกอีกครั้งหนึ่ง ไม่เข้าฮะโบนัสไม่ได้ ไปนับกบชมพูเนี่ย กบชมพู ตรงนี้เอ็นเล็กๆนี่2ตัวที่แลกมาเมื่อกี้นะครับ จุดแลกเปลี่ยนกิลกับห้องหลอมดูซิว่าตอนนี้ผมมีทั้งหมดกี่ตัวแล้ว10ตัว กบชมพู10ตัว ตัวต่อไปที่จะปั้นน่ะมันก็คือตัวนี้แหละครับธาตุแสงนี่ครับ นี่นะอยู่นี่เนี่ยไอ้เจ้าเนี่ย ตัวผมบังอยู่ มูนลดน้ำหนัก อนาคตอยากได้ตัวนี้ครับ ลดน้ำหนักแบบสุดขั้ว การบินชั้นยอดครับผม อนาคต ใช้ หมากลุกอยู่ หมากลุกเนี่ยแบกมาหลายปีแล้ว รอลดน้ำหนักก่อนนะเดี๋ยวหมากลุกค่อยปลดระวางนะครับผม เราเป็นซานตาคลอส แจกตั๋วกาชาให้ลูกกับลูกกิวแล้วนะครับผม ลูกกิวได้กันทั่วหน้าแล้วล่ะ mission ตรงนี้เป็นไงนี่ครับอย่าลืมมาทำนะครับ วันละ5เหรียญใกล้จะหมดลงไปแล้วนะฮะสำหรับกิจกรรมหมุนเหลืออีก8วัน ผมน่าจะครบอยู่150หมุนนะครับก็จะได้กบ9ดาวนะครับผมกบแดง9ดาวนี่ สบายสบายครบแน่นอนครบแน่นอนครับผมปั่นไปแล้ว5รอบ แล้วข้างบนเนี่ย ผมมีอยู่อีก125รอบเอ้ย125เหรียญนะครับในการหมุนนะครับก็เท่ากับว่า130แบบตีไป130หาอีก4วัน หาอีก20เหรียญ ก็จะครบ150นั่นเองแล้วเวลาเหลืออีกตั้ง8วันสบายสบายครับผม โอเค ไปตี raid ต่อหน่อยแล้วกันนะเมื่อกี้เรา raid ไปรอบเดียวเองนะครับผม raid ต่อ raid ต่อ ตีฝั่งนี้บ้างบูเบลนะฮะ เอาละ หวดเลย สลับ AB ไปนะครับผม คือในการตี guild raid เนี่ยเราใส่บัตเตสมาด้วยนะฮะนี่เนี่ยผมจะใส่บัตเตสมาด้วยนะครับ ทั้ง A ทั้ง B เลยครับลดหลบลดต้าน แต่ทำไมมันเจาะบูเบลไม่ค่อยเข้าวะ บูเบลอึดจังวะ อึดจริงครับ ของแท้ของแท้อึดมาก เปลี่ยน ดีกว่า เข้า 9% เองออก นี่มันตีตัวไฟนี่แหละ เอ้าเพื่อนหวดอยู่ พิสุทธิหวดอยู่ ตีบูเบลใหม่อีกรอบดิ เดี๋ยวขอ ทีมเลดอยู่นี่ เอาลงเดี๋ยวเอาตัว damage จี๊ดๆลงเลยแล้วกันนะครับ มา เดี๋ยวลองพวก นี่ damage จากพวกนี้มันจะแรงล้นเหลือหรือเปล่าลองดูนะฮะ มาดิครับ ก็มาดิครับ เดี๋ยวรู้ เอา damage จากแสงมืดไปช่วยหวดสิ เดี๋ยวนี้มันต้องใช้รถหลบรถต้านจริงนะครับเดี๋ยวผมจะหวดบูเบลใหม่อีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้มันเข้า 9% จัดแสงมืดมาช่วยดูซิว่ามันจะแรงขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามันจะเน่าลงกว่าเดิม เอาดิวะ เอ้ยมันแรงขึ้นนะมันแรงขึ้นนะ รู้สึกว่ามันจะแรงขึ้นนิดนึงนะฮะ หรือเปล่าเมื่อกี้ 9% ใช่ไหม เอาดิเอาดิ แสงมืดมาช่วยแล้ว ยังไง โอ้ยผมก็สลับ AB น่าดูเลยครับผม โอ้ เท่าไหร่ น้อยกว่าเดิม ถ้าเกิดว่า บูเบลเนี่ยมันเป็นธาตุไม้ ถ้าเราเอาไฟลงมาเยอะน่าจะดีกว่านะผม เอา damage แสงมืดมาไม่ค่อยเข้าเลย ดาบหมดแล้ว ค่อยแก้ตัวใหม่ รอบหลัง วันนี้เรามาเป็นซานตาคลอสก่อน แจกให้ลูกกิวไปแล้วนะฮะแจกไปเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีอันอื่นๆที่น่าสนใจให้ซื้ออยู่นะ แต่ผมให้ความสำคัญกับตั๋วกาชาไปก่อนแลกให้ลูกกิวไปก่อนแล้วกันนะผม เดี๋ยวค่อยมาศึกษา ทีนี้ไปหวด PVP หน่อย PVP เราตีเลทครบละ3ดาบ PVP ตอนนี้อยู่ลำดับ ไปอยู่ลีกเพชร1นะฮะค่อยๆไต่ขึ้นไป ลุยครับผม เจอตัวบินครับผมก็ สอยเลยแล้วกันนะครับ บอสมืด เดี๋ยวเจอกันหน่อยพี่บอสมืด เอาละ ลุยลุยลุย ปึ๊บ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  เอาดิ สู้เขาเราวัยรุ่น น่าจะวินอยู่ครับกด no item ไปเลยนะฮะ แล้วผมจะจัด no item ให้ดูนะครับผม โอเค ได้อยู่ ขึ้นมา3แล้วครับเดี๋ยวค่อยๆไต่ขึ้นมา2ตามลำดับนะครับผม ไปกันต่อ ทีมนี้ก็หวดต่อเลยนะฮะ หัวขาวอยู่นี่หัวขาว ตาลอยแน่ดูทรงตาลอยแน่นอน ตาลอยลบร้อยพระเจ้า เอาวะ ตึงๆนะครับ ลุย ตาลอยลบร้อยเหรอจ๊ะ เดือนนี้เก่งด้วยนะเดือนนี้เก่งอยู่นะฮะมันมีพลังบัฟประจำเดือนอยู่นะผม ลดแร่เยอะโหลดเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะ ชึบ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  โอ้เอาเรื่องครับ งานเข้าพี่ยานแล้ว โคตรตึงว่ะดูทรงโคตรตึงไม่ไหวพัดไปก่อน ลูกไฟอัดลงไป กดอมตะครับ อุ้ยมันบินมันวิ่งกันมาเร็วจัง ดันออกไปลูกดันออกไป โคตรตึงเลยว่ะทีมเนี่ย ใส่อัปเกรดธาตุมากันหรือยังไงวะเนี่ย มาแล้วครับดันออกไปครับดันออกไปแล้วฮะโอ้โหมาเลยครับผม นี่ทีมผมยื้อออกมาดันออกมาโอ้โหออกมาแบบยุบยับยุบยับเลยนะเกือบแพ้ ตึงจริงทีมนี้ตึงจริงขอไปดูส่องเกียร์พี่เขาหน่อยดิ เนี่ยต้าร้อยมันดีอย่างนี้ครับอัปเกรดธาตุต้าร้อยประมาณนี้นะฮะ เอาเรื่องโดนแน่นอน ถือว่าเกียร์สวยมากแหละสวยสวยดีฮะ เห็นตัวยังไม่ค่อยแม็กนะ แต่เกียร์แน่น เกียร์สำคัญนะครับเกมนี้เกียร์สำคัญมาก ทีมนี้เขามีตัวบินว่ะ แล้วก็มีบอลมืดด้วย ไป เจอบินผมก็สอยตลอดอ่ะ ใช้หมากรุกไปก่อนนะหมากรุกไปก่อนอัศวินดำไปก่อน เดี๋ยวรอก่อนนะ ชิบ หมากรุกแบกก่อนนะ เดี๋ยวผมรอกบชมพูผม20ตัวก่อนนะฮะ ผมว่าจะปั้นนานละ ตัวละครนู้นมาตัวละครนี้มา ก็เลยยังไม่ได้ปั้นเลยไอ้ลดน้ำหนักนะครับมูลลดน้ำหนักตัวกันบินนะครับผม โอ้ยตัวบิน มันยังไงวะเนี่ยมันจิกเก่งจังวะ มันบินมา3ตัวแล้วพัดไปก่อนครับโอ้โหบินมา3ตัวแบบนี้ฮะ บินมา3ตัวขอพัดออกไปก่อน reset กันใหม่ครับ พื้นดินเราได้เปรียบอยู่นะครับ สอยไม่ค่อยโดนเลยวะ ตัวบินเขาหลบหลีกเก่งแน่เลยฮะหลบร้อยแน่เลยหลบหลีกร้อยชัวร์ครับผมไปส่อง วิเคราะห์นี่ไงนี่ไงนี่ไง ดูสิ หลบ skill 100หลบหลีกอยู่ไหน หลบหลีกหลบหลีก หลบหลีก83หลบหลีก83แต่หลบ skill เป็น100นะฮะ สุดตึงต้าน skill 80เอาเรื่อง โจมตีกายครับผม แน่นอนแน่นอนวัยรุ่น ไปกันต่อฮะหัวต่อเลย PVP เลข2รอบ บอสมืดเอาแล้วมีรองเท้าอัปเกรดธาตุแน่เลยฮะ สุดตึง ไปไฟเลยครับผม ทีมตึงๆอ่ะ หวดเลย อยากลองอยากลอง ปึ๊บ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  ชึบชึบชึบ ก็พอสู้ได้อยู่นะครับผม ได้อยู่ได้อยู่ดูทรงแล้วชนะอยู่ครับ โอเค อยากลองกับทีมไหนก็ วัดเลย แต่ส่วนมากเนี่ยผมจะข้ามคนไทยนะครับ คนไทยไม่ค่อยตีหรอกส่วนมากนะ ถ้าตีอาจจะเห็นโปรไต่ขึ้นมาอะไรเงี้ยมันเคี้ยว หวดอะไรประมาณนั้นแต่หวดอยู่ ลุยครับผม ซ่อนเลนก็ข้ามเพราะอะไรกลัวโดนคนไทย กลัวดราม่าพี่อาร์ตกลัวดราม่านะ เอาเรื่องอีกแล้วฮะบอส ไปเว้ย ลัคกี้777ลุย ลุยกับพี่ลัคกี้หน่อย ลุยครับลุยครับผม ปึ๊บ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  เอาละ ไฟไป จับแข็งไว้ จังหวะนี้ดันออกไหม ลูกไฟอัดลงไปครับดันออกอยู่โอเค โอ้แน่นอนนะแน่นอน เรียบร้อย ผู้ชนะรัวเลยนะ ชนะรัวเลย อีกไม่กี่คะแนนเนี่ย ก็จะขึ้นมา2แล้ว แจ๋ว แจ๋วครับผมกดออก ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกกิลนะครับผมได้ตั๋วกาชาไปแล้วล่ะผมแลกเปลี่ยนให้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนเพื่อนกิลต่างๆนะครับผมกิลอื่นเพื่อนๆกิลอื่นนะก็รอดูเหรียญตรงนี้นะเหรียญกิลอ่ะ ถ้าเกิดว่าครบ 30,000 อ่ะบอกหัวกิลหรือรองกิลเลยแลกเลยครับผมแล้วก็เอาตั๋วกาชาเนี่ย ไปเปิดหาตัวละครใหม่ๆนะครับผมเพื่อ จะได้นะครับเพื่อจะได้ตัวใหม่กับเขาบ้าง แต่สำหรับ ID หลักของผมนะเปิดไปแล้ว100 กว่าตั๋ว ไร้วี่แวว ก็คง พอละครับ พอละตั๋วหมดแล้ว ถ้าเกิดว่ามันตั๋วมัน แหลมมาอาจจะมาหยอดเพิ่มอยู่นะ อาจจะมาหยอดเพิ่มอยู่ เผื่อได้เผื่อได้ <laughs> โอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย